สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับที่อยู่ในกลุ่มเทรดแล้วก็ที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการวิเคราะห์นะครับดูภาพรวมทองคำเทียบดอลลาร์แล้วก็พันธบัตรนะครับเราจะดูแบบไหนยังไงนะครับไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมานะครับแชร์ให้ฟังว่าเราจะวิเคราะห์กราฟนะครับหรือว่าวาง setup ยังไงบ้างนะครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเทรดในตลาด CFD หรือว่าเทรดทองนะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเวลาเราเทรดทองเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่านะครับทองคำเนี่ยเทียบกับอะไรทองคำเนี่ยเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับก็คือ XAUUSD เทียบกับดอลลาร์นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าดอลลาร์ตอนนี้เคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับบวกกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ นะครับพันธบัตรคืออะไรนะครับนะพันธบัตรก็คือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานะครับพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับนักลงทุนเนี่ยก็มักจะหันเข้าไปถือนะครับพันธบัตรนะครับซึ่งให้ผลตอบแทนนั่นเองแล้วก็ลดการถือครองทองคำ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพันธบัตรฟื้นตัวนะครับทองมีโอกาสปรับตัวลงนะครับหรือดอลลาร์สหรัฐนะครับฟื้นตัวซึ่งดอลลาร์เทียบกับทองเนี่ย นะครับดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำนั่นเอง ทีนี้นะครับเวลาเราเทรดนะครับเราต้องดูทั้ง3ตัวนี้ประกอบกัน มีหลายๆครั้งที่ดอลลาร์ลงนะครับพันธบัตรขึ้นนะครับนะทองลงก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าพันธบัตรคือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนะครับถ้าปรับตัวขึ้นก็จะเป็นปัจจัยกดดันทองได้นะครับนะ แต่ถ้านะครับดอลลาร์ร่วงพันธบัตรร่วงนะครับตรงนี้จะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงได้นะครับแล้วก็ต้องติดตามเรื่องของนโยบายอื่นๆนะครับของ Federal Reserve หรือนะครับสงครามการค้าหรือว่าสงครามต่างๆนะฮะหรือว่า ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์อื่นๆประกอบด้วยเพราะทองคำเนี่ยไม่ได้ดูแค่นี้นะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะดูนะครับในมุมของตัวกราฟเทียบพันธบัตรเทียบดอลลาร์คร่าวๆในเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับทีนี้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ นะครับทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นเห็นไหมครับแนวโน้มขาขึ้นเห็นไหมตรงนี้ นะครับ ทองคำเนี่ยแนวโน้มขาขึ้นเห็นไหม ค่อนข้างชัดเจนนะอยู่บนเทรนขาขึ้นนะครับ ส่วนพันธบัตรสหรัฐนะครับ กับดอลลาร์เป็นไงครับ ดอลลาร์เนี่ยอยู่ในแนวโน้มนะครับ downtrend ก็คือ ขาลงนะนี่ high เชื่อม high ลงมานะครับเห็นไหม นะครับ high เชื่อม high นะครับ นะครับนะมีการปรับตัวลงนะครับแล้วก็ เบรกนะครับเบรกรูปแบบการพักตัวนะครับเรียกว่า break flag pattern ลงมานะครับนะนี่ตรงนี้ นี่ดอลลาร์นะครับนะ ปรับตัวลงนะครับแล้วก็ break flag หรือว่ารูปแบบการพักตัวลงมาแล้วตอนนี้นะครับเรียกว่าเป็นลักษณะของการไปต่อของกราฟนะครับ นี่จุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเทรดทองเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ดูแค่นะครับอย่างเดียวนะครับนะ นะครับมีการยกตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วนพันธบัตรสหรัฐนะครับอายุ10ปีตอนนี้นะครับนะ ก็เป็นยังไงครับ มีการขึ้นมา test นะครับนะแนว เส้นเทรนขาลงนะครับตรงนี้แล้วก็แนวต้านด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามองดูจะเห็นว่าทองเนี่ย test แนวเส้นเทรนขาขึ้นนะครับดอลลาร์กับพันธบัตรนะครับอยู่ในแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับแนวโน้มหลักที่แข็งแรงก็คือทองคำเพราะฉะนั้นดอลลาร์นะครับปรับตัวลงต่อเนื่องมีการเบรกกรอบพักตัวลงมาส่วนพันธบัตรสหรัฐนะครับมีการขึ้นมาทดสอบแนวต้าน ตรงไหนครับแนวต้าน นะฮะตรงนี้ครับ หนึ่งก็คือแนวต้านนะครับที่มีการ break low ลงมาเนี่ยแล้วก็แนวเส้นเทรน นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ นะแนว lower high เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับดอลลาร์พันธบัตรหากปรับตัวลงต่อเนื่องเทียบทองนะครับทองก็ย่อ test เหมือนกันนะ ย่อลงมาทดสอบแนวเส้นเทรนตรงนี้ก็อาจจะหาจังหวะ B ตามขึ้นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์กราฟเนี่ยอาจจะต้องดูทั้ง3ตัวนี้ประกอบนะฮะสำหรับเทรดเดอร์ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับจะช่วยทำให้จับจังหวะได้ดีขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวิธีการวิเคราะห์กราฟนะครับเทียบดอลลาร์กับพันธบัตรแบบนี้แต่ก็มีหลายครั้งนะครับที่ไม่เป็นไปตามโครงสร้างเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องติดตามข่าวที่เป็นสถานการณ์ปัจจุบันประกอบด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคงดอกเบี้ยนะครับสงครามการค้านะครับนะหรือว่านะครับเงินเฟ้อนะครับหรือว่าการจ้างงานน้อยลงของอเมริกาเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นได้เพราะฉะนั้นติดตามเรื่องสำคัญสำคัญด้วยที่ส่งผลกับทองนะครับ1เรื่องสงครามนะครับความขัดแย้งนะครับหรือว่า trade war นะครับ2ก็คือเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษีซึ่งตอนนี้มีเข้ามาแน่นอนเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกกับทองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้นะครับนักลงทุนเนี่ยเกิดความกังวลในตลาดนะครับ3นะครับเรื่องของนะครับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับแล้วก็เรื่องของนโยบายการเงินของเฟดอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับซึ่งเป็นข่าวทั้งในตารางแล้วก็นอกตารางนอกจากเรื่องของดอลลาร์และพันธบัตรทั้งนี้ในการเทรดเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้การวิเคราะห์นะครับนะฮะอย่างละเอียดนะครับในการกรองข่าวแล้วก็กรองเรื่องของกราฟเทคนิคด้วยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยหาจังหวะการเทรดนะครับได้ดีขึ้นนะครับถ้าชอบอย่าลืมติดตามผมโค้ชJ J.TRADER ด้วยนะครับ